เจอผีนะครับแบบเอาจริงๆนะไม่เคยเจอแบบเป็นตัวเป็นตนแบบชัดเจนอะไรแบบอย่างเงี้ยแต่ถามว่าเชื่อเรื่องผีไหมคือแบบจากปกติอ่ะเป็นคนที่แบบผมไม่เชื่อเรื่องผมไม่เคยเชื่อเรื่องผีเลยนะแต่แบบด้วยความที่แบบยิ่งโตขึ้นเราย้อนถึงเรื่องเด็กๆที่เคยเจอคือแบบถ้าทุกวันเนี้ยเรื่องราวตอนเด็กอ่ะไม่เคยเจออะไรแบบนั้นนะจะแบบไม่ค่อยอินเกี่ยวกับเรื่องผีเท่าไหร่แบบไม่ว่าเราจะเห็นอะไรเราอาจจะแบบเอ้ยคิดไปเองอะไรเงี้ยแต่ตอนเด็กๆอ่ะคือจำได้จนถึงทุกวันนี้ตอนอายุประมาณ 6-7 ขวบเนี่ยคือนอนหลับฝันว่าแบบยายผมอ่ะนั่งอยู่ใส่ชุดขาวทั้งตัวเลยในฝันอ่ะแล้วก็มานั่งแบบนั่งตรงหน้า background มันสีดำๆแล้วก็ค่อยๆ dolly in เข้ามาอันนี้ไม่ได้ติดตลกนะจริงๆภาพมันแบบ dolly in เข้ามาแล้วก็แบบมาเหมือนก็ชวนผมคุยอ่ะประมาณว่าแบบ จะไปอยู่กับยายไหมลูกอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าแบบยายมารับแล้วจะไปอยู่กับยายไหมแล้วผมก็ตอบไปว่าไม่ไปแล้วบอกว่าแล้วอยู่กับคือผมไม่ได้อยู่กับยายอยู่กับย่าแล้วเขาก็ถามว่าแล้วอยู่ตรงนั้นเป็นยังไงบ้างสบายดีใช่ไหมก็บอกว่าทุกวันนี้มีความสุขอยู่แล้วไม่ไปอยู่กับยายหรอกอะไรเงี้ยแล้วเสร็จแล้วก็ค่อยๆแบบเฟดเอาออกไปอะแบบภาพมันค่อยๆจางออกไปแล้วตอนเช้าผมก็ตื่นมาแล้วด้วยความเป็นเด็กอะก็แบบไปเล่าให้ผู้ปกครองอะไรเงี้ยฟังว่านี่เมื่อคืนอะฝันว่าแบบยายอะมาหาและที่บ้านก็แบบผู้ใหญ่ก็หน้าเสียแล้วก็แบบฝันว่ายายมาหาแล้วฝันว่าอะไรแล้วก็บอกว่ายายบอกว่าอยากไปอยู่กับยายไหมยายจะพาไปอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยและที่บ้านก็บอกว่ารู้ไหมว่ายายอ่ะเสียแล้วนะเมื่อคืนตอนตี 3อะไรอย่างเงี้ยอันนี้เรื่องจริงคือตอนเด็กเราก็ไม่รู้ไงว่าแบบเรื่องผีหรือเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือแบบพยายามคิดนะว่าแบบไม่ได้เป็นผีหรือมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเป็นวิญญาณเหรอเลยเงี้ยทำไมถึงแบบมาเข้าฝันเลยเราได้แต่แบบตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มแบบค่อนข้างแบบอินเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือในเรื่องผีอ่ะผมอาจจะไม่ได้มองว่าแบบมันจะเป็นแบบพวกอาถรรพ์หรือว่าเป็นแบบอะไรที่มันน่ากลัวน่ากลัวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคือแบบถ้าจะให้พูดถึงพวกผีกระสือผีกระหังอะไรนะมันผมว่ามันติ๊งตองไปมันเป็นไปไม่ได้หรอกแต่ถ้าเป็นเรื่องวิญญาณพลังงานอะไรสักอย่างเนี่ยผมค่อนข้างอินเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มากกว่าซึ่งที่แบบที่คนเรียกว่าผีอะไรนั่นแหละก็เลยค่อนข้างจะอินเรื่องพวกนี้แล้วก็เจอมากับตัวหลังจากนั้นมันเหมือนการแบบเบิกเนตรอะตั้งแต่แบบวิญญาณผียายมาชวนไปอยู่ด้วยก็เหมือนกับเริ่มเห็นอะไรมาเรื่อยๆอย่างเรื่องของไอ้น้ำเนี่ยผมก็เป็นคนทักมันว่าแบบมีผู้หญิงอะซ้อนท้ายอะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบไม่ได้เห็นอะไรนะแต่รู้สึกเหมือนกับว่าแบบแม่งเหมือนเห็นแม่งมีผู้หญิงซ้อนท้ายที่แบบมันมาหาแบบเวลามันขับมอไซค์อะไรมาหารู้สึกแม่งไม่ได้มาคนเดียวอะไรเงี้ยรู้สึกก็แบบเหมือนมีอะไรตามอยู่แล้วด้วยกับเรื่องของมันเทปที่แล้วที่มันเล่าให้ฟังอะไรเสร็จแล้วก็เจออะไรนิดหน่อยมาเรื่อยๆว่าแบมแบมเห็นอะไรบ้างแล้วก็มี มีฝันเคยเจอฝันอะเจอบ่อยมากเลยตอนนั้นผมไปออกงานทำอีเวนต์ไปต่างจังหวัดตอนนั้นไปที่นครราชสีมาครับอยู่ในตัวเมืองโคราชเลยคือผมก็ไปนอนอ่ะด้วยความที่แบบเขาก็แยกห้องนอนเลยคนเดียวผมก็ไปนอนปกติอะไรเงี้ยก็แบบไม่ได้มีอะไรอยู่เดียวไม่ได้สวดไม่ได้ไหว้ไม่ได้เลยเลยเพราะผมไม่ค่อยไหว้อะไรอยู่แล้วแต่ก็ไม่แบบถ้าไปต่างที่อะไรก็ไม่ได้แบบไปลบหลู่นะแต่แค่แบบไม่ได้ไหว้อะไรหรือลืมหรืออะไรก็แล้วแต่ผมก็ไปนอนพอนอนปุ๊บตอนดึกเงี้ยผมก็แบบฝันว่าแบบฝันเหมือนกับว่าตัวเองอ่ะนอนอยู่บนเตียงที่ตัวเองอยู่แล้วก็มองไปปลายเตียงอ่ะเห็นแบบผู้ชายอ่ะเป็นผู้ชายอ่ะยืนอยู่แต่แบบไม่เห็นหน้าชัดนะแล้วแบบค่อยๆเดินอ่ะค่อยๆเดินแบบค่อยๆค่อยๆเดินแบบมันไม่กึ่งเดินภาพแบบตัวมันนิ่งๆอ่ะเหมือนค่อยๆแบบลอยแบบลอยอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยคือแบบค่อยๆมาข้างตัวเสร็จแล้วอ่ะแล้วก็ชะโงกหน้าลงมาหาผมอ่ะแล้วก็แบบเลือดเต็มหน้าเลยแล้วผมก็แบบจากแบบเป็นคนที่แบบไม่กลัวผีเลยนะคือแต่ตอนนั้นเหมือนกับด้วยความที่เราหลับอยู่แล้วแบบจิตมันอ่อนเลยมันสะดุ้งตื่นเลยคือแบบตกใจเลยตกใจเลยเงี้ยแบบเหี้ยอะไรวะแบบนอนอยู่แบบฝันว่าแบบมีคนอยู่แล้วอยู่ในห้องนั้นด้วยหน้าแบบมืดๆเนี่ยแต่พอมาใกล้เราชะโงกหน้าลงมาหาอย่างเงี้ยแล้วก็แบบหน้าเป็นเลือดแล้วก็ตกใจแล้วก็แบบตั้งสติแบบอ๋อสงสัยแบบจะมาขอส่วนบุญมั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบตอนนั้นก็เริ่มแบบใจหายแล้วนิดนึงอ่ะเพราะว่าแบบเฮียกูว่าเพิ่งมาคืนแรกด้วยก็ไม่ได้อะไรก็ได้นึกในใจว่าแบบปกติแบบไม่เคยคิดที่จะไปทำบุญให้เลยแต่ก็ได้แต่นึกในใจว่าแบบเดี๋ยวทำบุญไม่ให้แล้วกันนะขอนอนก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยผมก็นอนไปสักพักไอ้ตู้อ่ะตู้ใกล้ๆอ่ะตรงปลายเตียงมันมีเสียงแอดนิดนึงผมก็อ๋อสงสัยลมแล้วก็ค่อยๆแอดเสียงแบบแอดเนี้ยตู้มันค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดมาฝั่งหนึ่งแล้วแบบด้วยความที่มันอยู่ปลายเตียงอ่ะฝั่งที่เปิดอ่ะถ้ามันเป็นฝั่งตรงเนี้ยแล้วมันเปิดออกมาทางเนี้ยเราก็จะไม่เห็นในตู้ใช่ไหมแต่คราวเนี้ยมันเป็นฝั่งตรงเนี้ยแล้วพอมันเปิดมาอย่างเงี้ยทำให้เราเห็นในตู้ผมก็แบบเฮ้ยเหี้ยอะไรปะวะก็เลยหันไปมองแต่ไม่เห็นอะไรนะแต่ก็แบบเห็นว่าตู้มันขยับนิดนึงอ่ะแอบนิดนึงอ่ะเท่านั้นแหละผมหัวไหม้เลยผมแบบเหี้ยอะไรนักหนาผมลุกขึ้นยืนบนเตียงแล้ววิ่งไปเตะตู้พังไอ้จำได้เลยแล้วตอนนั้นหัวร้อนมากลงไปเตะตู้เลยนะแบบเป็นเหี้ยอะไรนักหนาไอ้สัตว์กูจะนอนเหี้ยบอกว่าอย่าทำบุญให้กูไม่ทำให้มึงแล้วไอ้สัตว์อะไรอย่างเงี้ยหัวร้อนมากแล้วบอกมึงแน่จริงมึงออกมาดิเหี้ยกูไม่สวดให้ด้วยไอ้สัตว์ต่อให้อะไรอย่างเงี้ยกวนตีนเลยคือแบบหัวไหม้อะตอนแรกหวั่นๆนะตอนนี้คือแบบจากคนที่แบบมันดาวจะแบบเหมือนหมาจนตอกอะจนแบบแม่งทนไม่ไหวอะผมก็เลยแบบประตูตู้แม่งพังเลยแล้วแบบก็หลังจากนั้นก็คืนนั้นก็ไม่เจออะไรอีกเลยก็มีตอนกลับเนี่ยครับก็มีแอบเอาตู้กลับไปวางไว้ที่เดิมแล้วโรงแรมก็ไม่รู้ว่าผมทำตู้พังเนี่ยแล้วก็ไม่อีกครั้งหนึ่งก็คือแบบที่เจอแบบเคยโดนแบบไม่ได้ตอนแค่ฝันนะแบบโดนกับตัวอย่างเงี้ยคือมีเพื่อนอยู่คนนึงสมัยผมเรียนมหาลัยแล้วไอคนเนี้ยมันเป็นคนที่แบบเรียบร้อยมากเป็นเด็กเรียบร้อยแบบ character แบบตัวละครญี่ปุ่นเลยที่แบบพูดน้อยใส่แว่นหน้าตาแบบเรียบร้อยเรียบร้อยแบบก็พูดแบบได้ครับได้ครับอะไรเงี้ยแบบเป็นคนแบบสุภาพมากเลยตั้งแต่ผมเข้าไปรู้จักกับมันเนี้ยแล้วแบบหลังๆเนี่ยด้วยความที่แบบเขาเป็นคนชอบเกี่ยวกับเรื่องแบบไสยศาสตร์ความเชื่ออะไรแบบเนี้ยจากปกติเนี่ยก็แบบใส่แบบ accessory ธรรมดาใส่สร้อยใส่อะไรเหมือนคนปกติหลังๆเริ่มมาตะกรุดแล้ว เริ่มลามมาแขนแล้วมีสายอะไรก็ไม่รู้พันมาเอวมาหลักขิดลามขึ้นมานี่พาดเพราะหัวกะโหลกออกหน้าคือเขาก็แบบใส่อะไรเต็มเลยครับใส่อะไรเต็มแบบคือเป็นคนที่แบบเล่นของแต่ด้วยความที่แบบว่าเขาไม่มีความรู้ด้วยแหละก็เลยแบบนึกจะบูชาอะไรก็มั่วซั่วไปหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบออกแนวเพี้ยนๆหน่อยแบบบางทีชอบแบบเฮ้ยกูเลี้ยงกุมารด้วยนะที่ห้องผมมีผีน่าสนใจจะไปดูไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบไม่ได้แบบไม่ได้คิดอะไรคิดว่าแบบแม่งปั่นนะว่าแบบอยู่ดีเพราะจากคนปกติอะบุคลิกเปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนไปเป็นอีกคนนึงคือแบบเพี้ยนไปเลยอะจากคนเรียบร้อยกลายเป็นคนแบบพูดมากแล้วก็ทำอะไรบ้าบอๆอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบงานโรงเรียนอะจัดกิจกรรมอะไรเงี้ยแบบบนเวทีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยไอคนคนเนี้ยมันไปตรง control อะแล้วก็เอาปลั๊กที่เขาแบบจัดไฟบนเวทีอะดึงออกแล้วก็เอาสายชาร์จตัวเองอะเสียบไปเพื่อจะชาร์จแบตด้วยเหตุผลนะคือแบบไฟดับทั้งงานอะแล้วคนเขาก็งงว่าเป็นเหี้ยอะไรวะคือแบบเขากำลังจัดงานกันอยู่บนเวทีก็เล่นอยู่ดีไฟดับแล้วแบบคนก็หันมาหาคำตอบอย่างมันเนี่ยมึงเป็นอะไรวะอ๋อถ้าชาร์จแบตอย่างเดียวแล้วรู้ป่ะเนี่ยว่าเนี่ยไอไฟที่เขาใช้งานบอกว่าก็รู้แต่ก็อยากจะชาร์จแบตอะอะไรเงี้ยแบบมันเพี้ยนไปเลยจากคนดีๆแบบ เลยผมก็เลยแบบมันก็เริ่มแปลกๆแล้วด้วยความที่แบบผมเป็นคนชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วชอบแบบเจออะไรแปลกๆแล้วชอบเข้าหาเจออะไรที่มันน่าสนใจชอบเข้าหาเจอแบบชอบเข้าหาอะไรคนแปลกๆเป็นคนเลยผมก็เลยแบบอ่ะลองไปห้องมันดูสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยผมก็ตอนนั้นอ่ะผมก็ไปตอนเย็นเงี้ยเขาชวนไปห้องเลยผมก็อ่ะขอไปที่ห้องหน่อยละกันว่าชอบชวนมาเหลือเกินบอกดูผีที่ห้องอะไรเงี้ยผมไม่เชื่อหรอก
ตอนน้ำเสียงเนี่ยนะตอนที่เขาชวน
อ๋อเขาชวนบอกว่าเขาก็พูดแบบทำหน้าอย่างเงี้ยแบบ ฟิล ไปที่ห้องกูเปล่า ห้องกูมีผีสองคนนะเว้ยอะไรเงี้ยมาทำอย่างเงี้ยจริงพี่
คือถ้าทำอย่างนี้กูจะคิดว่าอารมณ์แบบหลอกไปเย็ดเลยนะ ไอ้เหี้ยโดนละโดนละ
<laughs>
อ่ะ
เออ
พอไปถึง
พอไปถึงเข้าห้องไปปกติเลยพี่แต่แบบตอนแรกเปิดประตูว่าตกใจมากเลยอ่ะมันไม่ตลกนะ <laughs> คือแบบเปิดประตูตกใจมากไม่เหมือนห้องคนปกติพี่แปะยันแล้วก็แบบมีพระมีคือมันไม่ใช่แค่พระอย่างเดียวพี่มันเหมือนกับเป็นของขลังหรืออะไรแบบเต็มห้องเลยคือแบบแล้วก็ในห้องก็แบบมีกลิ่นแบบเหมือนกับด้วยความที่แบบเครื่องรางของเก่าแบบมันรวมกันเยอะมากห้องนี่แบบคือแบบแม่งตั้งศาลได้เลยอะเป็นแบบพวกพราหมณ์พวกอะไรแบบตั้งศาลได้เลยเราก็แบบเออที่มึงก็ขยันเนาะไปหาความรู้ไปหาอะไรไปไหนผมก็เหมือนก็ถามนะเฮ้ยรู้ปะเนี่ยว่าอันนี้คืออะไรคืออะไรมันก็บอกว่าไม่รู้หรอกรู้อย่างเดียวว่าเฟี้ยวอะไรอย่างเงี้ยมันก็พูดแปลกๆเฮ้ยแล้วก็แบบมันก็หยิบโทรศัพท์อยู่ดีนะมันก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ให้ผมดูบอกว่ารู้เปล่าผีในห้องอ่ะแอบถ่ายคลิปกูตอนอาบน้ำนะเว้ยแล้วมันก็เปิดคลิปนั้นให้ผมดูแต่คือคลิปมันไม่ได้โป๊นะคลิปคือแบบมันเป็นรูปมันอะกำลังอาบน้ำจริงโคตรเสียดายเลยคือแบบไม่ได้ backup คลิปนั้นไว้เพราะว่าไม่ได้เจอมาแล้วไงคือแบบเป็นคลิปอะในห้องน้ำมันอะมี มีหน้าต่างที่จะเป็นพัดลมอยู่พี่มีหน้าต่างที่เป็นพัดลมอยู่นึกออกปะที่แบบจะมีพัดลมระบายอากาศอ่ะคือนึกภาพหอออกมาแล้วพัดลมระบายอากาศอ่ะมันจะหันออกไปทางระเบียงแต่แบบไอ้พัดลมอ่ะไม่ได้หันออกมาฝั่งระเบียงนะคือระเบียงแล้วเนี่ยคือห้องน้ำแล้วคือหันออกไปทางที่แบบนอกกำแพงเลยอะเพราะห้องมันอยู่ริมสุดแต่แบบมันมีวิดีโอที่มันเปิดมาให้ดูอ่ะเป็นรูปมันอ่ะกำลังอาบน้ำอยู่เห็นแค่ครึ่งท่อนบนแล้วก็เห็นหัวมันนะรู้ว่าเป็นห้องมันอ่ะที่แบบถ่ายมาจากพัดลมมันอ่ะซึ่งมันก็จะมีแบบอย่างเงี้ยหน้าวิดีโออ่ะมันก็จะเป็นแบบแวบแวบแวบเงี้ยคือแบบทำให้รู้ว่าถ่ายหลังพัดลมนึกภาพว่าเพราะมันจะเห็นใบพัดลมไม่ต้องระบายอากาศซึ่งแบบจะเอาไปวางไงวะหนึ่งเลยตัวมันเตี้ยมันปีนไม่ถึงแน่นอนคือแบบไอตัวพัดลมมันอ่ะสูงแบบจากพื้นนะไม่ต่ำกว่า2เมตรกว่าแน่นอนและอีกอย่างหนึ่งถ้าจะถ่ายจากข้างนอกอ่ะห้องอ่ะมันอยู่ชั้น2คือแบบไม่มีใครแบบปีนขึ้นไปถ่ายได้อ่ะตอนนั้นผมก็แบบมันดูไอทีไปปะวะแบบผีถ่ายคลิปหรือว่าอะไรมันก็แปลกๆคือมันจะถ่ายเองหรอวะมันก็ไม่ใช่อ่ะเพราะว่าแบบอยู่ดีคลิปเพย์ปุ๊บอะไม่ได้แบบเป็นคนจับกล้องอะไรนะเพราะว่าวิดีโออะมันแบบเป็นวิดีโอแบบของแบบไม่มีการตัดต่ออะไรแบบอยู่ในเครื่องเงี้ยเหมือนกับผ่านการอัดมากดอัดปุ๊บ เพย์ปุ๊บแม่งก็แบบเป็นรูปกำลังอาบน้ำเนี่ยผมก็แบบคือตอนนั้นก็แบบถามว่าหลอนไหมมันก็ไม่หลอนนะคือแบบงงอย่างเดียวว่าแบบมันทำยังไงวะคือพยายามนึกถึงเทคนิคอยู่นะไม่ได้นึกถึงเรื่องผีเลยแต่ก็แบบ50-50อะคือด้วยความที่มันเพี้ยนอะแต่อีกอย่างอีกสิ่งหนึ่งเลยที่แบบผมก็แบบเชื่อนิดนึงก็เพราะว่าถึงแม้มันจะเพี้ยนอะแต่มันไม่เคยพูดโกหกเลยไอคนเนี้ยแต่แล้วผมก็ดูคลิปแล้วก็ไม่ได้อะไรแล้วก็นั่งคุยกับมันไปมันก็เอาของแบบของมาโชว์เนี่ยนะเนี่ยของดีอันนี้ของเนี่ยช่วยเรื่องนี้เรื่องนี้อันนี้นะมนต์เสน่ห์นู่นเรื่องนี้อันเนี้ยเลี้ยงกุมารไว้อะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีอ่ะมันก็นั่งแบบดูจิตๆนิดหนึ่งแล้วก็เงยหน้าขึ้นมาแบบเรานั่งที่พื้นนะนั่งที่พื้นมาหันหน้าชนกันแล้วเงยหน้าขึ้นมามองผู้หญิงสองคนในห้องกูเขาชอบมึงวะอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าผมก็บอกว่าเฮ้ยโจ๊กเปล่ามันก็บอกว่าเฮ้ยมึงคิดว่าคนอย่างกูพูดโกหกเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าถ้าเกิดเขาอ่ะถ้าเกิดจะเอาเขาไปเลี้ยงอ่ะสนใจป่ะผมก็เลยบอกว่ามึงบ้าป่ะเหี้ยให้กูเลี้ยงผีกูเลี้ยงไม่เป็นเนี่ยตัวเองกูยังเลี้ยงไม่รอดให้กูเลี้ยงผีแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็พูดแบบติดตลกไปอะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบเล้าหรืออ่ะประมาณว่าแบบเฮ้ยแต่เขาชอบมึงจริงๆด้วยเพราะว่าเนี่ยตั้งแต่มึงเข้ามาเขาแบบเขายิ้มนะเขาแบบมาสะกิดกูอย่างเดียวเลยว่าแบบเฮ้ยถูกชะตากับเพื่อนนะอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบพูดไปลอยๆอ่ะแบบมึงจะมาก็มาอะไรเงี้ยมึงจะมาก็มาแล้วแต่มาอย่ามากวนกูแล้วกันนะมาดีๆนะก็ไม่ได้คิดอะไรด้วยความปากพร่อยด้วยแหละบวกกับรำคาญมันอะแต่ในใจก็50-50นะใจนึงก็คิดว่ามีอีกใจนึงก็เฮ้ยไม่มีหรอกเลยมันเหมือนกับความแบบลังเลมันตีกันอยู่เงี้ย แล้วก็จากนั้นก็กลับบ้านไประหว่างกลับบ้านอะไรเงี้ยก็ตอนนั้นนะผมคิดว่าน่าอาจจะคิดไปเองรู้สึกเหมือนมีใครเดินตามข้างหลังอะไรเงี้ยผมรู้สึกนะแต่แบบด้วยความที่เราอะไปได้ยิน เพื่อนเราอ่ะบอกมาว่าเอาเขาไปอยู่ด้วยไหมเดี๋ยวเขาจะตามไปนะผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยหรือว่าจิตปรุงแต่งเองวะเพราะว่าแบบมันเหมือนกับมันมีมูลเหตุมาพูดไปว่าแบบจะมีคนตามนะหรืออะไรให้ทำให้แบบเราคิดไปเองนะว่าแบบมีคนตามจริงๆอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเดินก่อนจะถึงบ้านผมอ่ะผมเห็นบ้านหลังนึงเขาจะมีศาลอย่างเงี้ยปกติผมก็จะทักทายประจำอย่างเงี้ยวันนี้ผมก็เลยหันไปไหว้ศาลแบบไหว้อย่างเงี้ยแล้วก็ยักคิ้วให้ทีนึงว่าฝากเลยนะพี่ถ้าวันนี้มีคนตามผมมาอย่าให้เข้าไปนะอะไรเงี้ยพูดอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้อะไรเข้าบ้านไปหลังจากนั้นก็ชีวิตในบ้านปกติมากเลยแล้วก็พอถึงตอนนอนนะครับผมหลับสนิทเลยแล้วผมก็รู้สึกตัวอีกทีอ่ะไม่รู้กี่โมงอ่ะผมรู้สึกหายใจไม่ค่อยออกครับอยากจะยกแขนยกขาอะไรมันยกไม่ได้ความรู้สึกเหมือนกับที่คนเขาเรียกกันว่าผีอำอ่ะผมก็คิดในใจว่าแบบเอ้ยคิดไปเองป่ะวะอาจจะแบบเป็นปฏิกิริยาอะไรของร่างกายหรือเปล่าเราเหนื่อยไปหรือเปล่าเราเพลียไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วก็แบบแต่มันบวกกับแบบมันหายใจไม่ออกมันแน่นหน้าอกอะไรผมก็คิดว่าเอ้ยหรือว่านอนผิดท่าหรืออะไรก็พยายามจะขยับตัวอย่างเงี้ยก็แบบขยับไม่ได้อะก็เลยได้แบบพยายามตั้งสตินะแต่ก็แบบลืมตาไม่ได้แต่แบบเริ่มค่อยๆเรียกสติอะก็แบบ เหมือนก็เตือนตัวเองว่าแบบเฮ้ยอย่างนี้เขาเรียกว่าผีอำปะวะอย่างนี้เขาเรียกผีอำปะวะอะไรอย่างเงี้ยนานๆไปแบบมันเหมือนกับ ลูกไก่ในกำมือคือแบบบีบมันเหมือนกับ มีอะไรกดอยู่ที่คอบีบอยู่ที่คออย่างเงี้ยแต่แบบมันไม่ได้บีบถึงขั้นแบบให้เราหายใจไม่ออกหรือว่าแบบตายหรืออะไรนะมันแค่แบบ เหมือนกับ จากคนเราปกติหายใจได้ 100% อ่ะผมแบบเหมือนกับหลอดลมอ่ะ ถูกกดทำให้หายใจได้แค่ประมาณ 20% อะไรเงี้ยรู้สึกแบบอึดอัดมากเลยคือแบบถ้าเราอ่ะโดนแค่แบบสมมตินะรู้สึกแค่แบบเหมือนโดนผีอำธรรมดาแล้วแบบไม่ได้หายใจไม่ออกอะไรเงี้ยผมก็จะปล่อยแม่งแบบเออช่างแม่งเฮ้ยจะเกิดอะไรก็ช่างไปกูไม่ได้สนใจอะไรแต่นี่แบบมาหายใจไม่ออกจนทนไม่ไหวอ่ะแบบผมทนไม่ไหวจนสุดๆอ่ะแล้วก็แบบพยายามลืมตาขึ้นมาอย่างเงี้ยแม่งโคตรแฟนตาซีเลยคือแบบอันนี้สาบานเลยว่าเรื่องจริงเลยไม่ได้เมาไม่ได้อะไรด้วยแม่งแฟนตาซีมากคือแบบตอนที่ผมลืมตามาได้อะผมเห็นเงาอะเป็นเงาดำๆอะยืนล้อมเตียงอะแล้วลักษณะเป็นแบบหุ่นเหมือนแบบเหมือนผู้หญิงเลยเหมือนผู้หญิงยืนล้อมเตียงผมอะ3 คนแต่แบบไม่เห็นหน้าไม่เห็นเป็นตัวเป็นตนเป็นอะไรนะแต่เห็นเป็นเงาดำๆมันเป็นร่างคนตอนแรกผมคิดแล้วไอ้เหี้ยโจรเปล่าวะอะไรเงี้ยคิดว่าแบบเฮ้ยกูโดนปล้นเหรอหรืออะไรเงี้ยแต่ก็มาคิดดูอีกทีว่าแบบเฮ้ยถ้ามันมาปล้นทำไมมันต้องมาปล้นห้องกูด้วยวะกูไม่ได้อยู่หอไม่ได้อยู่อะไรอยู่เป็นบ้านเลยแล้วแบบห้องอยู่ชั้น2ก็แบบพยายามตั้งสติด้วยความที่ในห้องก็มืดมีแสงไฟจากด้านนอกมานิดนึงแต่แบบแต่เห็นแบบเป็นเงาจริงๆอ่ะยืนแบบเป็นผู้เหมือนร่างเหมือนผู้หญิงเลยนะที่รู้เพศเพราะว่าเดาเอานะเพราะว่ามันดูแบบเหมือนกับเวลาเราเห็นภาพ silhouette อะแล้วก็แบบเป็นเงาบางๆแล้วก็แบบมีผมยาวๆแล้วยืนอยู่แบบซ้ายขวาปลายเตียงเหมือนกับคนแม่งกำลังจะทำพิธีอะไรสักอย่างอะเป็นเงาอะยืนอยู่รอบผมเนี่ยเงี้ยแล้วก็แบบผมก็พยายามแบบขยับไม่ได้นะก็แบบอยู่เงี้ยแล้วก็พยายามมองไปรอบๆอะมีอะไรบ้างวะแล้วอยู่ดีๆอะ เราก็แบบ มองขึ้นไปข้างบนอ่ะแม่งเป็นเหมือนหัวหน้าแก๊งอ่ะเป็นผู้ชายอ่ะแบบเป็นเงาผู้ชายอ่ะเป็นเหมือนแบบกลุ่มควันหรือว่าอะไรเงี้ยมันเห็นแบบเป็นเงาดำๆเลยลอยอยู่ตรงหน้าอยู่ตรงเนี้ยผมก็แบบตกใจนิดนึงว่าแบบอะไรวะอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบจากที่เคยเห็นผีหรือว่าเรื่องอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่จะเจอในฝันบ้างหรือว่าแบบเต็มที่นะแบบข้าวของขยับหรืออะไรก็ก๊อกแก๊กนิดนึงไม่เคยเจอแบบแตะเนื้อต้องตัวหรือว่ามากดมาทับมาอำอะไรอย่างนี้เลยก็แบบทำตัวไม่ถูกอ่ะตอนแรกว่าเกิดอะไรขึ้นวะโหแม่งมากันเยอะว่ะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอยู่ดีก็ในหัวก็ย้อนกลับไปคิดถึงเรื่องคนนั้นบอกว่าไอ้คนนี้เขาชอบมึงว่ะเขาชอบมึงว่ะอะไรผมก็คิดว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดแบบมันชอบแล้วมันจะมาทำแบบนี้กับเราทำไมวะและอีกอย่างมันบอกว่ามันเลี้ยงไว้2คนแต่นี่แม่งแบบแม่งเหมือนกับแม่งมากันแบบมาเป็นแก๊งเลยแล้วแบบแม่งเอาผู้ชายมาจากไหนวะตอนนั้นก็ได้แต่คิดแบบออกแนวแฟนตาซีนะแบบเฮียแม่งจะมาขโมยร่างกูวะแบบไอ้3ตัวเนี้ยแม่งเหมือนมาดูเชิงให้อะและไอ้ตัวที่ลอยอยู่บนหน้าแม่งจะเข้ามาสิงเราหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่ด้วยความที่แบบแม่งโลกด้วยอะไรแบบความคิดอะไรพวกนี้มันตีกันมั่วมากันเร็วผีป่ะวะเฮียมันจะมาเอาร่างกูวะหรือแม่งจะอะไรวะแล้วก็บวกกับโดนทับหายใจไม่ออกอะไรเงี้ยผมพยายามขยับตัวพยายามขยับตัวนึกได้เสี้ยววินึงอ่ะแบบที่คนเขาบอกว่าโดนผีอำจะสวดอะไรเงี้ยผมแบบอึดอัดจริงอ่ะจนแบบมีความรู้สึกว่าปกติแบบเจออะไรพวกนี้ไม่เคยคิดอยากจะสวดไม่เคยอยากจะแบบเอ้ยอย่าทำบุญให้นะตอนนั้นแบบอยากแบบตั้งใจแล้วโอ้โหอยากจะสวดมากเลยเพื่อแบบเอาไปแต่ผมมานึกดูอีกทีด้วยความที่แบบผมก็ค่อนข้างเป็นคนแบบไม่ค่อยยอมคนเหมือนกันอ่ะเพราะฉะนั้นผีผมก็ไม่ยอมกันผมก็เลยแบบอ่ะไอสัตว์มึงเป็นผีพอเห็นหลายคนเขาบอกว่าถ้าโดนผีอำอย่างเงี้ยถ้าสวดปุ๊บผีจะไปผมก็เลยอ่ะกูไม่เอาเปรียบมึงกูไม่สวดคือแบบตั้งใจแล้วก็จะสวดแบบพยายามขยับตัวเราแบบในใจก็อยากสวดนะแบบไม่เอาไม่เอากูจะไม่สวดถ้าสวดเดี๋ยวมึงไปกูบอกได้ไอสัตว์มึงยาวกว่ากูใช่ไหมผมก็พยายามดิ้นสุดตัวผมแบบเรียกสติเรียกพลังตัวเองกลับมาคือแบบเหมือนคนแม่งใช้ฮาคิอ่ะแบบปื๊ดมาอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นพอเริ่มขยับตัวได้อ่ะผมขยับตีนก่อนเลยถีบหน้าแม่งอ่ะถีบแล้วแบบด้วยความแบบเป็นเงาลอยผมถีบเข้าหน้าแม่งเลยและเสร็จแล้วไอ้เงาน่ะมันค่อยๆลอยผ่านขึ้นเพดานทะลุออกไปแล้วหลังจากนั้นไอ้พวกนั้นก็หายเลยแล้วผมก็แบบด้วยความเกรี้ยวกราดผมโมโหมากเลยนะคือแบบไม่เคยโดนอะไรแบบมาทรมานขนาดนั้นผมก็แบบแม่งด่าลั่นห้องเลยบอกว่าไอ้สัตว์มึงแน่จริงออกมาดิเหี้ยมึงไปตามพวกมาอีกก็ได้แล้วกูไม่กลัวหรอกมาเนี่ยกูตื่นแล้วเนี่ยมึงอย่ามารังแกกูตอนที่กูนอนเดี๋ยวมึงแน่จริงมาใหม่ดิเหี้ยมาก็เยอะอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นนะด้วยความแบบโมโหมากเลยแบบผมมีความคิดอะตอนนั้นนะผมด้วยความเป็นเด็กพาลผมจะลงไปกระทืบศาลที่แบบผมไหว้ไว้ตอนที่ผมจะเดินเข้าบ้านแล้วแบบนึกในใจเหี้ยกูไหว้มึงแล้วมึงไม่ช่วยกูหน่อยวะไอ้สัตว์ถ้ามึงช่วยแบบขวางไอ้พวกเหี้ยนี่ไม่ให้ตามกูมานะกูจะเอาอะไรไปถวายมึงหลังจากนั้นนะผมก็เลยเป็นคนแบบถามว่าแบบเรื่องผีอะไรเงี้ยผมกลัวไหมผมไม่กลัวผมเป็นคนไม่กลัวผีอยู่แล้วถามว่าเชื่อไหมผมเชื่อแล้วก็พวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรเงี้ยผมกลัวไหมคือหลังจากนั้นมาผมแทบแบบไม่มีความ respect ในอะไรทั้งสิ้นน่ะคือจะถามว่า ลบหลู่ไหมมันก็ไม่นะคือแบบว่าต่างคนต่างอยู่แต่ถ้าเกิดแบบมีอะไรมาแหลมหรือผมนิดนึงผมว่าผมก็แบบไม่กลัวเหมือนกันอะไรเงี้ยก็แบบที่เจอหนักสุดก็คือจะเป็นเรื่องนะที่แบบมาแตะเนื้อต้องตัวเราเนี่ยแบบอย่างที่ผมเล่าแล้วโดนผีอำอะไรแบบมากดคอมาอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นมาผมก็ไม่เคยเจอแบบไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้อีกเลยอาจจะมีเรื่องวับวับแวมแวมเงี้ยแต่แบบถ้าจะให้แบบมาแบบหนักๆหรือว่าแบบชัดเจนอะไรแบบนี้คือไม่มีอีกแล้วอาจจะเป็นเพราะแบบจิตใจผมมันต่ำทรามเกินไปมั้งเพราะเขาบอกว่าคนมีบุญเท่านั้นถึงจะเห็นผีอะไรเงี้ยนั่นแหละครับ
แล้วก่อนหน้านั้นแล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นได้เคยไปถามเพื่อนเจอคนเดิมไหมหรือว่า
เออคือหลังจากนั้นอ่ะผมอ่ะไปหาเพื่อนคนนั้นพี่แล้วก็เหมือนกับไอคนนั้นอ่ะติดต่อไม่ได้พี่แม่งหายไปจากโลกใบนี้เลยอ่ะอันนี้พูดจริงเลยคือทุกวันนี้นะเพื่อนเพื่อนผมอ่ะที่เรียนด้วยกันทั้งคณะอ่ะคือรู้จักไอคนนี้เว้ยเพราะว่าแบบด้วยความที่แบบจากคนเรียบร้อยอ่ะบุคลิกแม่งเปลี่ยนแบบกลายเป็นคนเพี้ยนไปเลยทำให้แบบมันเป็นประเด็นทั้งคณะตอนนั้นคือแบบคนแม่งก็แบบไปก่อกวนทุกคนว่าไอ้เฮียนี่เป็นอะไรวะไอ้เฮียนี่มันเป็นอะไรคือทุกคนในคณะรู้วีรกรรมของมันหมดด้วย
แล้วเขาชวนทุกคนไปห้องเลยปะ
ไม่พี่มันจะชวนเฉพาะเพื่อนเคยชวนทั้งไอ้น้ำทั้งอะไรเพื่อนรอบตัวอะไรแต่แบบน้ำกลัวผีน้ำเลยไม่ไปน้ำกลัวผีเลยไม่ไปพี่แต่ผมแบบอยากลองอ่ะผมก็เลยไปและหลังจากนั้นนะพอผมอ่ะจะมาหามันพี่อีกวันหนึ่งแบบเฮ้ยมึงอะไรปะวะมึงเอาตัวอะไรมาหากูเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยผมไม่เจอแม่งเลยพี่คือพอมาอีกวันที่จะไปหามันอ่ะตอนนั้นอ่ะมันย้ายออกจากห้องไปแล้วเหมือนกับที่บ้านอ่ะมารับมันไปไหนไม่รู้แล้วหลังจากนั้นอ่ะสักประมาณเกือบเกือบเดือนอ่ะก็เจอมันมาโผล่ที่มหาลัยเว้ยมาในสัก
หายไปเดือนนึงเลยเหรอ
ใช่มาโผล่มหาลัยแต่มากับผู้ปกครองที่มากับแม่เหมือนกับแบบเหมือนกับหายไปจากหออะพี่แต่แบบยังไม่ได้เช็คเอาท์นะพี่แบบของอยู่ในห้องอ่ะแล้วก็แบบหลังจากนั้นแม่งหายไปแล้วก็เกือบเกือบเดือนกลับมาอีกทีคือมากับผู้ปกครองมากับแม่เพื่อมาเก็บของจากหอซึ่งแบบผมแค่รู้ข่าวแต่ผมแบบยังไม่ทันได้คุยกับมันเลยและหลังจากนั้นจนถึงทุกวันเนี้ยนะหายจากโลกออนไลน์โซเชียลหายจากเหมือนกับคนบุคคลแบบศูนย์สาบสูญนะมีเหมือนคนสาบสูญเลยคือหายไปเลยทุกวันนี้ติดต่อไม่ได้คือยังมีแบบในคณะคุยกันเลยแบบว่าแบบเฮ้ยมันตายยังวะมันยังมีชีวิตอยู่มันหายไปไหนว่ามันเป็นอะไรวะอยู่ดีแม่งเพี้ยนจนหายไปเลยทุกวันนี้ยังหาตัวไม่เจอพี่แต่เนี่ยคือแบบไอ้เมื่อคนนี้แม่งสุดจริงสุดตรงที่แบบมันดูเพี้ยนเลยแต่ถ้ามันพูดคำไหนแล้วนะแม่งเป็นจริงอย่างเช่นแบบกูจะไม่ทำมันนี้กูจะไม่ทำมันนี้กูจะไม่ทำมันนี้อย่างเช่นแบบใครไม่พอใจมันสักอย่างเนี่ยเรื่องที่แบบมันชอบโพสต์ชอบทักไปก่อกวนใครอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าได้หลังจากนั้นอ่ะกูจะไม่เล่น Facebook กูจะไม่เล่นโลกออนไลน์ต่อไปแล้วหวังอย่าหวังจะได้เห็นกูโลกออนไลน์อะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นอ่ะคนฟังมันก็รู้สึกแบบไม่มีเลยหรอกว่ามันคงพูดไปเรื่อยอ่ะใครแบบยุคนี้มันยุคแบบยุค social network มนุษย์คนหนึ่งที่แบบแม่งจะตัดขาดจากโซเชียลแม่งยากด้วยแต่แบบแม่งทำได้จริงและนอกจากหายไปจากโลกโซเชียลพี่แม่งหายไปจากโลกมนุษย์เลยคือแบบทุกวันนี้ยังตามหาตัวไม่ได้เลย